จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่ารถขนส่งสินค้าบางประเภทครับไม่สามารถข้ามพรมแดนได้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด ในส่วนของพื้นที่จังหวัดสระแก้วที่บ้านหนองเอี่ยนสตึงบทรถขนส่งสินค้ายังคงข้ามพรมแดนได้ตามปกตินะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา บรรยากาศของรถบรรทุกสินค้าที่รอข้ามพรมแดนฝั่งสระแก้วไปยังประเทศกัมพูชาเข้ามาจอดรอประมาณหนึ่งร้อยคันนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาก็ทยอยเดินทางเข้ามาจอดรอเพื่อทำเอกสารข้ามพรมแดนบริเวณสำนักงานชั่วคราวด่านศุลกากรอรัญญประเทศ บริเวณทางขึ้นสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยทำการยื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่ที่บางส่วนก็มีเจ้าหน้าที่ชิปปิ้งคอยจัดการให้นะครับซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับมีเจ้าที่ศุลกากรด่านศุลกากรเนี่ยเปิดอำนวยความสะดวกให้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าเช่นเดียวกัน ทีนี้มาสอบถามทางพนักงานขับรถบรรทุกสินค้าท่านหนึ่งครับก็เล่าให้ฟังว่าเป็นชาวอำเภออรัญญประเทศ อยู่แล้วนะครับวิ่งรถข้ามพรมแดนเป็นประจำทุกวัน วันนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อ นำตู้คอนเทนเนอร์กลับเข้ามาก็คาดว่าใช้เวลาไม่มากนักและการข้ามพรมแดนกลับมายังฝั่งไทยก็น่าจะกลับมาได้ทันก่อนเวลา สี่โมงเย็นอย่างแน่นอนยืนยันว่าการเดินทางข้ามพรมแดน ฝั่งจังหวัดสระแก้วของรถบรรทุกสินค้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสะดวกรวดเร็วเพื่อนเพื่อนพนักงานขับรถก็เริ่มปรับเวลาได้โดยมารอกันตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะยื่นเอกสารก็อาจจะมีความล่าช้าเล็กน้อยครับกรณีการทำเอกสารของประเทศฝั่งกัมพูชาแต่ก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าจะสามารถเดินทางข้ามแดนได้ด้วยความเรียบร้อยไม่มีรถตกค้างอย่างแน่นอนเพียงแต่ปรับเวลากันสักหน่อยนะครับ
บ้านผมก็อยู่ตรงคลองยางไงครับ ก็ประมาณเกือบสิบกิโลอ่ะ เข้าไป เออเขาส่งข่าวตลอดแหละครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เรื่องงานเนี้ย ประจำถามว่ารอนานไม่รอนานขึ้น แต่ว่าออกจากบ้านเช้าหน่อย ใช่ เข้าลงของเร็วก็ออกเร็ว เข้าลงของช้าก็ตกค้าง พอปรับตัวได้ก็ออกจาก หน้าบ้านก็มา มานอนนี่เลยบางทีก็มานอนนี่บางทีก็ มาตีห้าแล้วก็ถึงเวลาเข้าเขาก็ชิปปิ้งเรียกก็เข้าได้เลย
คนนี้ขับรถเข้าออกประจำครับก็บอกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพียงแค่ปรับเวลาสักหน่อยอีกท่านหนึ่งเป็นพนักงานขับรถสินค้าเหมือนกันแต่ท่านนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ขับข้ามพรมแดนบ่อยนักครับก็ได้ยินข่าวจากกรณีปรับเวลาเปิดด่านก็มีความกังวลใจอยู่บ้างครับแต่ไม่ได้สอบถามกับเพื่อนพนักงานขับรถบรรทุกสินค้าด้วยกันยืนยันว่าถ้าหากเอกสารครบถ้วนก็สามารถข้ามพรมแดนได้ตามปกติแล้วก็สามารถเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้ทันเวลา สิบหกนาฬิกาโดยทั้งนี้นะครับก็ได้มีการติดต่อเรื่องเอกสารกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรอรัญญประเทศไว้เรียบร้อยแล้วก็มั่นใจเช่นเดียวกันนะครับว่าสามารถที่จะข้ามพรมแดนได้อย่างสบายใจทันเวลา
นานๆค่อยมาทีหนึ่งมีพวกเขามาประจำกังวลด่านปิดนี่แหละ ไปถึงแล้วมันก็ไม่ค่อยลง ลงช้าไกลสามโลนี่แหละ ของผมมีคันเดียว
ขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญประเทศครับก็เล่าให้ฟังว่าปริมาณรถต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คัน แต่ในส่วนวันจันทร์ จะลดลงไปบ้างนะครับซึ่งจากหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีการปรับเวลาข้ามแดนรถบรรทุกสินค้าทราบดีครับแล้วก็เริ่มปรับตัวได้กระชับเวลาขึ้นเพื่อให้กลับมาทันเวลา สิบหกนาฬิกาโดยรถสินค้าที่ข้ามไปส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างเคมีภัณฑ์เกษตรแล้วก็สินค้าประเภทต่างๆ